สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก ชนิด10 บาท มาให้ข้อมูลเพื่อนๆอีกเช่นเคย เหรียญแปลก10 บาทเหรียญนี้ ตำแหน่ง ที่ ไม่ถูกต้องก็คือ ด้านหน้าก็จะเป็นคำว่า ภูมิพลอดุลยเดช อยู่ด้านบนของพระบรมรูป นะครับ ตำแหน่งของ ด้านล่างก็คำว่า รัชกาลที่ 9 อยู่ไม่ตรงตำแหน่ง นะครับอยู่ใต้พระบรมรูป นะครับ นี่คือความแปลก ของเหรียญเหรียญนี้ แต่ไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างไรแบบไหนอย่างไร นะครับพบเจอจากการคัดเหรียญที่ลูกค้าหมู่บ้านน้ำหยอดเหรียญเอาเหรียญมาแลก นะครับคัดเจอก็เลยเก็บไว้ดู นะครับ ก็มาดูนะครับมันผิดยังไงตำแหน่ง มันไม่อยู่ตรงตามตำแหน่งแบบไหนอย่างไร นะครับ นี่คือเหรียญปกติ พระบรมรูปตรงขึ้น แล้วก็คำว่า ภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ด้านหน้าของพระบรมรูป แต่ เหรียญนี้ ภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ด้านบนพระบรมรูป นะครับ คำว่ารัชกาลที่ 9 จะอยู่ด้านหลังพระบรมรูป นี่คือเหรียญปกติ แต่เหรียญแปลก คำว่ารัชกาลที่ 9 มาอยู่ ด้านล่างของพระบรมรูป นะครับ นี่คือความแปลกของเหรียญนะครับ ก็มาดู ด้านหลังด้านก้อย รูปของวัดอรุณ นะครับ ก็ผิดตำแหน่ง ปกตินะครับเหรียญปกติ วัดอรุณ ยอดเจดีย์ของวัดอรุณจะชี้ขึ้น ตรง อักษรเบล นะครับนี่คือเหรียญปกติ แบบธรรมดาแต่เหรียญนี้ วัดอรุณ ยอดเจดีย์ของวัดจะชี้ขึ้น ตรง ระหว่างเลข 2 กับเลข 5 คำว่าพ.ศ. 2532 คำว่าพ.ศ. 2500 นะครับ ในขณะ เหรียญนี้พ.ศ. 2500 จะอยู่ ด้านข้าง ของวัดอรุณ นะครับ ด้านนี้พ.ศ. 2500 จะอยู่ ด้านบนของวัดอรุณ นี่คือความแปลกของเหรียญนี้ นะครับ คำว่า10 บาทก็จะอยู่ ใต้แม่น้ำเจ้าพระยา แต่เหรียญนี้ คำว่า10 บาท ก็จะอยู่ด้านข้าง อีกเช่นเคย นะครับ จะอยู่ด้านข้างก็ผิดตำแหน่ง นะครับ คำว่า10ของ เลข ไทย นะครับ คำว่า10ของเลขไทยก็จะอยู่ ด้านซ้ายของ แม่น้ำเจ้าพระยา ขอบแม่น้ำเจ้าพระยาสุดเลย นะครับแต่เหรียญนี้ คำว่า10 บาท เลขไทย ก็มาอยู่ สุดขอบ ด้านขวา ของแม่น้ำเจ้าพระยา เหรียญปกติจะอยู่ ขอบด้านซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับคำว่าบาทจะอยู่กลางอยู่ตรงกลางแต่นี้คำว่าบาทก็ไปอยู่ นะครับด้านข้าง เหรียญปกติคำว่าประเทศไทย จะอยู่ด้านข้างวัดอรุณแต่ เหรียญที่ไม่ปกติที่ว่าเหรียญแปลก คำว่าประเทศไทย ก็จะอยู่กลึ่งหนึ่งของ แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็กลึ่งหนึ่งของวัดอรุณ นะครับนี่คือมันไม่ตรงตำแหน่ง ก็เลยสันนิษฐานว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญแปลก นะครับคัดเจอก็เก็บไว้ ให้ เพื่อนๆนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแปลกเท่านั้นเอง นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ